สวัสดีครับ ติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้พามาชมสมุนไพร ผลไม้ราชาสมุนไพรนะครับ มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าพามาเก็บสมอพิเภกครับ เป็นผลไม้ราชาสมุนไพรนะครับกำลังสุกครับเดือนพฤศจิก เดือนธันวาคมครับ สมอพิเภกครับครับเป็น ไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับ เขาสูงได้ถึง สามสิบ เมตรนะครับ ผลของเขาเต็มต้นครับข้างบนครับ สมอพิเภกครับ สมอพิเภกเป็นราชาสมุนไพรไทยนะครับ สมอพิเภกครับเขามีชื่อท้องถิ่นต่างๆครับ สมอแหน แหนต้น สมอพิเภก ในภาษานครพนมก็คือ ต้นมีหลวงนะครับ หรือมีใหญ่ครับ ผลของเขาสุกครับมื้อนี้อีสานมาดำมื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าสิพาเก็บไปเพาะชำครับ สมอพิเภกครับ ผลไม้ราชาสมุนไพรนะครับ ต้นใหญ่มากๆเลยครับ ต้นนี้บ่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีนะครับ อยู่ในหมู่บ้านติ๊กเด้อจ้า มื้อนี้ติ๊กเด้อจ้าสินำไป เพาะชำครับ สำหรับขยายพันธุ์ต่อไปครับ สมอพิเภกครับ เป็นผลไม้ราชาสมุนไพร สรรพคุณของเขาช่วยต้านเชื้อราแบคทีเรียไวรัส ช่วยลดความดันโลหิตนะครับ เป็นสมุนไพรช่วยลดน้ำตาลในเลือด แก้อาการเป็นหวัดแก้อาการไอนะครับ สมอพิเภกครับ ภาษาในจังหวัดนครพนมครับเรียกเรียกต้นสมอพิเภกว่า ต้นมีหลวงนะครับ หรือว่าต้นมีใหญ่ครับ สมอพิเภกเป็นสมุนไพรอยู่ในตำรับ ยาสมุนไพรไทย ตำรับยาติตรีผลานะครับ และกันยาหอมนวโกฏนะครับ ครับ มื้อนี้ติ๊กได้จ่าครับพามาเก็บ ผลสมอ สมอพิเภกครับ คลิปหน้าพอกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ